นี่คือเหตุการณ์น่าเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นในสวนสัตว์ ซึ่งกล้องนั้นสามารถถ่ายเอาไว้ได้ ตั้งแต่การตบหน้าฮิปโปแบบไม่เกรงกลัวอะไรเลย ไปจนถึงคนที่กระโดดเข้าไปในกรงของเสือ โดยไม่สนใจกฎข้อห้าม ซึ่งแต่ละเหตุการณ์นั้นจะน่าเหลือเชื่อขนาดไหน กดไลค์แล้วไปดูกัน หลบหนีจากสวนสัตว์ ในบางทีสิ่งมีชีวิตก็ต้องการอิสระไม่ว่าจะแลกมาด้วยอะไรก็ตาม และหนึ่งในนั้นก็คือเจ้าหมึกยักษ์ตัวนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันเป็นสัตว์น้ำแล้วมันจะหนีออกมาได้ยังไงคำตอบก็คือพวกมันใช้ปุ่มดูดในการปีนตู้ปลาออกมา และจากคลิปคุณจะเห็นว่ามีผู้คนจำนวนมากกำลังมาชมปลาหมึกตัวนี้ และพวกเขาก็มาถูกที่ถูกเวลาซะด้วย เพราะพวกเขากำลังจะได้เห็นหมึกยักษ์ที่กำลังพยายามหนีออกจากสวนสัตว์ ในตอนแรกนั้นผู้คนก็พากันชอบใจกันใหญ่ เพราะพวกเขาคิดว่าหมึกตัวนี้คงจะไม่สามารถหนีออกมาจากตู้ปลาได้ แต่ทว่าเจ้าหมึกยักษ์นี้ใจสู้ไม่ใช่น้อย เมื่อมันต้องการอิสรภาพก็ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งมันได้ ทันใดนั้นเองมันก็ปีนข้ามตู้กระจก แล้วก็ตกลงมาบนพื้น ผู้คนที่คอยเชียร์มันอยู่ในตอนแรกนั้น ต่างก็ตระหนักได้ว่าเราควรจะเรียกผู้ดูแลสวนสัตว์เข้ามาจัดการแล้ว และก็โชคดีที่ผู้ดูแลสวนสัตว์รีบเข้ามา แล้วก็ช่วยเหลือเจ้าปลาหมึกนี้ไว้ได้ทัน ชักกะเยอกับสิงโต หลายคนอาจจะยังสงสัยว่าสัตว์นั้นมีพลังมากมายมหาศาลกว่ามนุษย์ขนาดไหน ซึ่งคลิปนี้จะมีคำตอบให้คุณ โดยการต่อสู้เพื่อวัดความแข็งแกร่งนี้เกิดขึ้นที่สวนสัตว์แห่งหนึ่งเมื่อ 4 ปีก่อน เมื่อนักมวยปล้ำ WWE 2 คน รวมถึงชายตัวใหญ่อีกคนหนึ่ง ได้ตัดสินใจที่จะชักกะเยอกับสิงโตตัวนี้ และอย่างที่ทุกคนได้เห็น แมตช์นี้นั้นได้จัดทำไว้เพื่อให้สิงโตไม่สามารถทำร้ายใครได้ และการดึงเชือกนั้นก็จะไม่ทำร้ายทั้งสองฝ่าย และก็ให้โอกาสชนะอย่างเต็มที่ ทางฝั่งของมนุษย์นั้นก็ไม่ใช่คนที่ตัวเล็กอะไร แถมยังตัวใหญ่ซะด้วยซ้ำ และถึงแม้ว่ากล้ามของพวกเขาจะใหญ่ขนาดไหน เขาก็ไม่สามารถสู้แรงของสิงโตเพียงตัวเดียวได้ และก็ยอมแพ้ไปในที่สุด และนี่แหละครับก็คือข้อพิสูจน์ว่าแรงกัดและพลังของมันนั้นมีมหาศาลขนาดไหน กอริลลากับห่าน หลายคนอาจจะคิดว่าเมื่อห่านต้องมาอยู่กรงเดียวกับกอริลลาห่านนั้นจะไม่ปลอดภัย แต่เชื่อเถอะครับว่ามันจะไม่เป็นแบบนั้น ห่านตัวนี้ไม่ชอบที่กอริลลาเข้ามาใกล้ และมันก็ได้เข้าไปจู่โจม ถึงแม้ว่ากอริลลาจะตัวใหญ่กว่า แข็งแรงกว่า แต่มันก็ต้องหนี เพราะมันอาจจะกลัว และก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวนี้มันคือตัวอะไร ห่านบอกว่าจะเล็กใหญ่ไม่สำคัญ มันอยู่ที่ใจมากกว่า ตบหน้าฮิปโป สัตว์บางชนิดในโลกนั้น พวกเราก็ไม่ควรไปยุ่งด้วย เพราะถ้าหากเราไปยั่วยุมัน มันก็อาจจะหันมาฆ่าเราได้ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สวนสัตว์เดลีประเทศอินเดีย เมื่อมีฮิปโปตัวหนึ่ง ปีนรั้วขึ้นมาจนเกือบจะข้ามไปหาคนที่มาเยี่ยมชมสวนสัตว์แล้ว แต่โชคดีที่ฮิปโปตัวนี้ไม่ได้มีนิสัยก้าวร้าว มันอาจจะแค่สงสัยและก็อยากขึ้นมาดูเฉยๆ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าเหลือเชื่อก็คือ ผู้ดูแลสวนสัตว์ที่ไม่มีความเกรงกลัวฮิปโปเลย เขาเดินเข้าไปตบหน้าของมัน จนทำให้เจ้าฮิปโปตัวนี้ถอยกลับไปที่บ่อน้ำแน่นอนว่าการทำแบบนี้ห้ามลอกเลียนแบบ เพราะไม่ใช่ว่าฮิปโปทุกตัวจะเป็นแบบนี้ ฮิปโปส่วนใหญ่นั้นเป็นอันตราย และมันอาจจะฆ่าคุณได้ถ้าหากมันอารมณ์ไม่ดี อย่างไรก็ตาม มีหลายคนที่บอกว่าไม่อยากเห็นมนุษย์ทำร้ายสัตว์ แต่เขาคนนี้ไม่ได้ตีมันเพราะว่าอยากตี เขาทำไปเพราะว่าต้องปกป้องไม่ให้คนที่อยู่แถวนั้นเป็นอันตราย แถมนี่อาจจะเป็นสิ่งที่พวกเขาเคยฝึกกันมา ว่าสิ่งไหนที่ควรทำและสิ่งไหนที่ไม่ควรทำนั่นเอง สิงโตอยากกินเด็ก หลายๆ คนน่าจะเคยไปสวนสัตว์ และก็ยืนมองดูสัตว์จากอีกฟากหนึ่งของกระจก เราต่างก็รู้ดีว่ากระจกนี้มันปลอดภัย แต่คุณเคยสงสัยไหมครับว่ากระจกนี้มันปลอดภัยจริงหรือ และถ้าหากอีกฟากก็คือสัตว์นักล่าที่ทรงพลัง เราจะยังคิดจริงๆหรือว่ากระจกนี้จะช่วยคุณได้ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะทำให้คุณมั่นใจว่าไม่ต้องกลัวกระจกแตก แต่กลัวอย่างอื่นแทน โดยขณะที่เด็กสาวคนนี้กำลังยืนดูสิงโตอยู่ เจ้าสิงโตตัวเมียตัวนี้ก็ดูเหมือนว่าจะสนใจเด็กคนนี้เหมือนกัน และทันทีที่เด็กน้อยคนนี้หันหลัง เจ้าสิงโตก็พุ่งเข้ามาหวังจะตะครุบเธอ โชคดีที่มีกระจกนิรภัยนี้อยู่ และก็ดูเหมือนว่าสิงโตตัวนี้จะไม่เข้าใจ ว่าทำไมมันถึงไม่สามารถพุ่งผ่านกระจกไปได้ แรดจู่โจม คุณเคยหงุดหงิดและระบายมันออกมาด้วยการทำลายข้าวของไหมครับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าสัตว์ต่างๆ ก็จะทำแบบนี้เหมือนกัน เช่นเดียวกับแรดตัวนี้ที่มันน่าจะหงุดหงิดอยู่ และรถสีขาวคันนี้ก็อยู่ตรงหน้ามันพอดี มันจึงได้พุ่งเข้าไปชนรถแบบสุดแรง โดยเหตุการณ์ครั้งนี้นั้น ไม่มีใครที่ได้รับอันตรายหรือบาดเจ็บเลย ยกเว้นแต่รถคันนี้นั่นเอง ความฉลาดของนกอินทรี นักท่องเที่ยวในสวนสัตว์แห่งนี้ได้สังเกตเห็นนกตัวหนึ่ง พยายามจะขโมยอาหารของนกอินทรีในตอนแรกนกอินทรีก็คาบเนื้อไว้ในปาก แต่แล้วจู่ๆมันก็ปล่อยออกมา เพื่อใช้สำหรับล่อเหยื่อให้นกตัวนั้นฉกเข้ามาในกรงนั่นเอง และทันทีที่นกตัวนั้นติดกับ มันก็ได้เจอกับกรงเล็บของนกอินทรีตะครุบเข้าที่หน้า โชคดีนะครับที่สุดท้ายมันหนีออกไปได้ เพราะไม่อย่างนั้นมันก็ต้องกลายเป็นอาหารอีกมื้อหนึ่งของนกอินทรีตัวนี้นั่นเอง
Oh,
เสือจู่โจมรถจีบ คุณอาจจะคิดว่าไม่มีอะไรอยู่ในพุ่มไม้นี้ แต่ระวังเอาไว้ให้ดี เพราะนักล่าชั้นยอดนั้นสามารถซ่อนตัวได้เนียนมากๆ เช่นเดียวกับเหตุการณ์นี้ที่มีเสือซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้อยู่ แต่นักท่องเที่ยวเหล่านี้ไม่รู้เลย ทันใดนั้นเองที่เจ้าเสือตัวใหญ่พุ่งออกมาจากพุ่มไม้หวังจู่โจมไปที่รถ แต่คนเหล่านี้ก็ช่วยกันตะโกนเพื่อให้เสือตกใจกลัว สุดท้ายแล้วเสือโคร่งก็ถอยกลับไป แล้วก็ไม่มีใครได้รับอันตราย อยากได้หมวกคืน มีกฎเพียงไม่กี่ข้อที่เมื่อไปสวนสัตว์แล้วคุณจะต้องปฏิบัติตาม ข้อแรกคืออย่าให้อาหารสัตว์ถ้าไม่ได้รับอนุญาต อย่าคุกคามหรือทำร้ายสัตว์ และข้อสุดท้ายอย่าเข้าไปในคอกหรือกรงของสัตว์โดยเด็ดขาด ทุกคนอาจจะคิดว่านี่เป็นกฎที่ง่ายและก็เบสิกสุดๆแล้ว แต่ก็จะมีบางคนที่ไม่สนใจกฎนี้ โดยเหตุการณ์นี้นั้นเกิดขึ้นที่สวนสัตว์โตรันโต เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งทำหมวกหล่นเข้าไปในคอกของเสือ แต่แทนที่เธอจะเรียกเจ้าหน้าที่ เธอกลับกระโดดเข้าไปโดยไม่ลังเลเลย เธอลงไปเก็บหมวกในจุดที่อยู่ห่างจากเสือเพียงไม่กี่นิ้ว สิ่งเดียวที่ป้องกันเธอจากเสือก็คือรั้วเหล็กเส้นบางๆนี้เท่านั้น เมื่อเธอได้หมวกแล้ว เธอก็ปีนกลับขึ้นไปหาคนอื่น เธอถูกต่อว่าอย่างแรงว่าสิ่งที่เธอทำนั้นไม่สมควร และผมก็ขอเตือนเลยว่าห้ามทุกคนทำตามเด็ดขาด ไม่ว่าคุณจะทำอะไรตกลงไป ก็ให้เรียกเจ้าหน้าที่ดูก่อน ละมั่งแกล้งตาย หลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าเมื่อมีนักล่าเข้ามาจู่โจม ให้คุณแกล้งตายซะ แล้วจะหนีรอด ปรากฏว่าแผนนี้ใช้ได้จริงๆ โดยมีละมั่งตัวหนึ่งที่สามารถหนีเอาชีวิตรอดจากนักล่าสองตัวนี้ได้ด้วยการแกล้งตาย ในตอนแรกนั้นมันได้ถูกเสือชีต้าจับมา แต่ก็ถูกไฮยีน่าแย่งมาอีกรอบ และในช่วงจังหวะที่ไฮยีน่าเผลอ มันก็ลุกขึ้นและก็วิ่งหนีไป ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เสือดาวกับเม่น นักล่าส่วนใหญ่นั้นมักจะไม่อยากยุ่งกับเม่น เพราะว่าหนามแหลมๆตามตัวของมันนั่นเอง แต่เสือดาวตัวนี้อยากที่จะลองดีสักตั้ง มันพยายามเข้าไปตะปบเม่น แต่ก็โดนหนามแหลมแทงกลับมา หลังจากที่ลองอยู่หลายครั้ง เสือดาวตัวนี้ก็ไม่ได้อะไรเลย นอกจากหนามแหลมที่แทงอยู่ที่อุ้งเท้าของมัน แรดจู่โจมรถจีบ บางครั้งสัตว์ก็ไม่ชอบให้คนขี่รถไปมาในป่าของพวกมัน เหมือนกับแรดตัวนี้ที่พุ่งเข้าไปหวังที่จะจู่โจมรถจี๊ปของนักท่องเที่ยว มันวิ่งเข้าไปแล้วก็โจมตีด้วยกำลังทั้งหมดของมัน จนทำให้รถจี๊ปคันนี้คว่ำเลย จากนั้นเจ้าแรดตัวการก็วิ่งหนีออกจากที่เกิดเหตุ และถึงแม้ว่ารถจี๊ปคันนี้จะคว่ำแต่ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ และพวกเขาก็ย้ายมาที่รถอีกคันนั่นเอง เข้ากรงชมเสือ ที่สวนสัตว์แห่งหนึ่งในประเทศจีนนั้น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่จะมอบประสบการณ์อันน่าตื่นเต้นให้แก่ผู้มาเยือน เพราะแทนที่จะเป็นสัตว์ที่อยู่ในกรง รอบนี้เราต้องเข้าไปอยู่ในกรงแทน และก็จะได้ไปชมสัตว์นักล่าต่างๆ อย่างใกล้ชิด ตั้งแต่เสือ สิงโต รวมไปถึงหมี โดยผู้เข้าชมสวนสัตว์นั้นจะถูกล้อมรอบด้วยกรงเหล็ก ซึ่งอยู่บนรถบรรทุกอีกทีหนึ่งทำให้พวกเขาสามารถไปชมรอบๆสวนสัตว์ได้ การทำแบบนี้นั้นทำให้สวนสัตว์ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากหน่วยงานต่างๆ มากมาย พวกเขากลัวว่าการทำแบบนี้จะทำให้สัตว์เครียดและก็เป็นอันตราย แต่อย่างไรก็ตามสถานที่แห่งนี้ก็เป็นที่เที่ยวยอดนิยมสำหรับผู้ที่ต้องการแสวงหาความตื่นเต้น และประสบการณ์ที่น่าจดจำนั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือเหตุการณ์น่าเหลือเชื่อในสวนสัตว์ที่กล้องสามารถถ่ายเอาไว้ได้ ซึ่งถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ